สวัสดีครับทุกท่านทุกอาจารย์ นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับสวัสดีปีใหม่ปีสองห้า หกห้านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม นะฮะ คือเป็นหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านทั้งสององค์นะครับแต่จะผิดตรงที่ว่าองค์นึงตัดขอบชิดนะฮะ อีกองค์นึงไม่ได้ตัดขอบนะครับ เออ ทุกท่านก็จะมองเห็นตั้งแต่พิมพ์นี้แต่พิมพ์นี้ไม่ค่อยได้พบเจอนะฮะเพราะว่าสร้างน้อยมาก นะครับ การจัดสร้าง ผมถามผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านสันนิษฐานว่า ปั๊มขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว อ่า ก็เลย ใช้ตอกตัดออกตามรูปนะฮะ อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งเขาว่าปั๊มมาแบบนี้แล้วไม่สวยก็เลยจะทำให้มาเตารีดนะฮะ ส่วน ตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับประเด็นสำคัญคือว่า พระหลวงปู่ทวด สองสี่เก้าเจ็ด สององค์นี้ หลายๆท่านสงสัยว่าเป็นพระแท้หรือเปล่าครับ อันนี้กล้องก็ยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะเป็นกล้องที่ผมใช้โทรศัพท์ในการ ถ่ายทำนะฮะ พระหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ด คำว่าเก๊แท้ จะขึ้นอยู่กับองค์พระนะฮะจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ผู้ขายเด็ดขาด นะฮะถ้าองค์พระแท้จะแท้ในตัวองค์พระนะฮะ เราการดู เราจะดูในมิตินะฮะ ข้อแรกครับ ดูความเก่าเนื้อว่าน นะฮะความเก่า หมายถึงอายุพระนะฮะความเก่าของเนื้อพระประกอบกับอายุดูเป็นมิตินะฮะ ดูเป็นมิติ ดู ให้เป็นดูให้ขาดนะครับ เงินเราแท้ นะครับ เงินเราแท้ความเก่า อันนี้ที่ออกมานี่คือคราบไขขององค์พระนะครับจะขับออกมาเป็นธรรมชาตินะฮะแต่ตอนนี้กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้แต่งเติมสีสันนะฮะ นี่ฮะเป็นคราบไขออกมาธรรมชาติดูเส้นจีวรเล็กๆน้อยๆคมชัดนะฮะ อืม มันจะคมเป็นธรรมชาติของเขาเองนะฮะเดี๋ยวผมลองกล้องส่องดูนะครับ มันส่องไม่ค่อยได้นะฮะ มันส่องไม่ได้นะฮะผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ ดูดูให้เป็นธรรมชาตินะฮะ ฝั่งนี้เป็นยังไง นะฮะด้านหลัง มีอะไรเป็นพิเศษไหมด้านหลังจะมี พวกมวลสารต่างๆครับเด่นชัดคือเพชรหน้าตั้ง รอยนิ้วมือฮะอันนี้รอยนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมือ ที่กดเข้าไป สันนิษฐานกันว่ามีคนเล่ากันว่าการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดจะสร้างทีละองค์ฮะ ปั๊มทีละองค์แล้วใช้ นี่คือ ก้านธูปเสียบเข้าไปนะฮะ เวลานั้นก็ดึงออกมาจากบล็อกนะครับ จากบล็อก นะครับ อันนี้ ก็น่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เคยเล่าขานกันมานะครับ ดูในหัวดูขอบข้างดูให้ ให้เข้าใจนะครับว่าพระปีสองสี่เก้าเจ็ดเนี้ยขนาดไหน นี่ฮะ ส่วนองค์นี้ราคาก็เล่นหาอยู่ตามหลักเซียนก็สี่ห้าแสนนะครับสี่ห้าแสน องค์นี้แพงครับเป็นพระพิมพ์พิเศษนะครับพระพิมพ์พิเศษ พระพิมพ์พิเศษที่มีความสวย มากและเก่าธรรมชาตินะครับเก่าธรรมชาติเป็นธรรมชาติมากนะครับ อืมก็พอดีมีสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นะฮะมาให้ชม นะครับ การชมนะครับ อย่างนี้ มีครับสี่ห้าแสน องค์นี้ก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่องค์นี้ก็ ขอเจ็บไปก่อนฮะองค์นี้ ก็ มีแบ่งปันนะครับสนใจก็ทักมาไม่เป็นไรครับไม่สนใจก็เราดูเป็นวิทยาทานนะครับ เป็นวิทยาทานเพื่อความรู้นะฮะ ส่วนจะชอบไม่ชอบ เป็นส่วนตัวของท่านนะครับเราไม่สามารถบังคับจิตใจเราได้ท่านได้นะครับ เป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเป็น เป็นลักษณะนี้คือ อันนี้คือพระใหม่นะครับอายุยังไม่ถึงครับอายุยังไม่ถึงอายุยังไม่ถึงเราเราเราต้องดู อายุยังไม่ถึงเพราะว่าหลวงปู่ทวดนี่ออกเยอะมากนะครับอันนี้ก็เขาก็ แค่ตีว่าตีเป็นพิมพ์สองสี่เก้าเจ็ดไม่ใช่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับจำไว้นะครับท่านผู้ชม ต้องเราต้องเข้าใจว่าพิมพ์สองสี่เก้าเจ็ด หลวงปู่ทวดนะ อ่า อ่าอันนี้ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับอันนี้ ก็คงเข้าใจนะฮะเข้าใจ เพราะว่า ได้ มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากครับถึงเวลาจะเล็กน้อยเราก็ แนะนำแบบ สั้นๆนะครับ นะครับสั้นๆนะฮะ ถ้าองค์นี้ถ้าสององค์จริงจะติดตามากเลยครับขายองค์นี้ประมาณซื้อขายกันประมาณผมราคาผมตั้งไว้ประมาณห้าแสนนะฮะตัวนี้ก็ สี่ห้าแสนนะฮะแต่ก็ยังอยากจะเก็บไว้ก่อนนะฮะเพราะมันหายาก ท่านใดเจอ ส่งมาดูได้เลยครับมาดูกันมาดูกันนะฮะ นะครับ อย่างเงี้ยความสวยงดงามนะครับ ก็ กินเวลาพอสมควรนะครับ สำหรับบางท่านก็อยากดู ก็ง่ายๆรวดเร็วทันใจนะฮะการดูพระดูความคมชัดลึกมวลสารชัดเจนตำหนิมี นะฮะความเก่า ขององค์พระ เป็นต้นนะครับ นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ